ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกากไปเทพใน map All Star Tower Defense X นะครับ พี่ก็จะมาอัปเดตเนาะว่า ID พี่ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ EP 4 แล้วนะ ก็พี่ก็ได้ไปไลฟ์สดอะไรด้วย ก็สำหรับน้องๆที่อยากเล่นด้วยก็ไปติดตามพี่ได้นะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นด้วยกับพี่ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะเวลาพี่มาไลฟ์สดจะได้เห็นนะ ก็ ID พี่ก็มาถึงประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็ พี่ได้ไปทำกันไลฟ์ลงกับน้องๆนะ ได้อาคาอินุมาทั้งหมด 2 ตัวแล้วนะ ก็ โชคดีด้วยแหละก็เลยได้ แล้วก็สุ่ม buff ให้แล้ว ตอนนี้พี่ยังไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้อะไรเฉยๆ ก็เลยยังไม่ปั้นมันก่อน ขอไปปั้นตัวนี้ก่อน ซีกนะซีกเพิ่งเข้ามาอัปเดตนี้เลย แล้วก็ เมื่อคืนพี่สุ่มได้แต่ ยังไม่ได้ปั้นมันเลยเพราะว่า พี่เพิ่งมาหาของตอนเช้านี้ครับ เพิ่งมาหาของ EVO ตอนเช้า อันนี้ขาดอยู่นะ เมื่อกี้พี่ไปลงตาหนึ่ง วิธีการ EVO Seek มันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพี่ไปลองให้ดูเลยนะ ก็ไปตรงที่เรียกนะไปตรงที่เรียก แล้วก็เราก็จะไปข้างหลัง ตามนี่มาเลยนะ ตามมาเลย มันจะของ EVO มันจะอยู่ที่เอเลนนะ ตรงนี้เลย นี่นะ ของ EVO มันจะอยู่ตรงเอเลน อยู่หลังที่สุ่มนะ แล้วเราก็กดไปเลยครับ ก็น้องๆคนไหนที่จะ EVO Seek นะ แนะนำให้ EVO เลยเก่ง ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปกันแล้วนะ ก็ วิธีการเล่นนะ ก็วางตัวชนะธาตุ ชนะธาตุคือธาตุสายฟ้านะแล้วก็กด auto upgrade ไปเลย แล้วก็เราจะวางตัวแช่ไว้ตรงนี้4ตัวเลย แค่นี้ครับ แล้วก็ เอาเสกอีกิดออกมาเลย ก็ เสกไปครับ เราก็ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ แล้วก็วางตัวนี้ ดาร์กวิงไว้ตรงนี้นะ ดาร์กวิงก็ตัวอัปเกรดไปเลย แค่นี้ครับ ก็รออย่างเดียวละ มันไม่ได้ลงยากมากเท่าไหร่นะ ถ้าเราเอาตัวชนะธาตุมา ก็รอ ตอนนี้ก็รอบอสมาอย่างเดียวนะ รอบอสอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราอัพตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้แบบ กดให้หยุดเวลานะ แย่แล้ว ตัวหยุดเวลาโดนแต่ไม่เป็นไรซองจินอูเราตีแรงมากเรียบร้อย แค่นี้แหละ แล้วก็ตาย กลับเลยนะ ก็เมื่อกี้เราไปฟาร์มของ Evo Sip กัน ตอนนี้ก็ครบแล้วนะ ที่เหลือก็รอปั้น stack ซิดเป็น 2S อยู่แล้วนะ อันบนได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปปั้น stack กันต่อ การปั้น stack ก็นี่แหละครับ แล้วก็ตัวละคร อยู่นี่นะ โอเค คือช่องนี้ 2S อยู่แล้วนะ เราจะพอแค่นี้ เราจะรีเฉพาะ 2 อันล่าง ไปเลยครับ นี่ 2S บวกนะแล้วก็ไปอันบนอย่างเดียวละ เรียบร้อยนะ การปั้นก็มีแค่นี้ แล้วก็มันสามารถ evo ได้เลย 3S ทุกช่องนะ ดูฝั่งนี้ให้ดี ตอนนี้เราต้องใช้ ผีเลเวล 1 สีฟ้า 5 ตัวนะ ก็ ด้วยการมาครับ นี่ สีฟ้านะ 5 ตัว นี่ โอเค ได้แล้วนะ เราก็จะมา evo 6 กันเลย พูดชื่อผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยนะ ของ evo ก็มีตามนี้นะ เราก็ evo ไปเลยต้องไปเก็บคิว 500 ด้วย แค่นี้ครับ เราก็ evo ได้แล้วนะสำหรับ ที่พี่ยังไม่ปั้นอาคาอินุเพราะพี่ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไร เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟเนาะตัวที่ชนะธาตุของอาคาอินุจะเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างเช่น ซิปเนาะซิป แล้วก็ตัวนี้ มันชื่อว่า S Deck เหรอ แล้วก็หนวดขาวพ่อหนุ่มหนวดขาวนะพี่ก็ใช้พ่อหนุ่มหนวดขาวกันเล่นเหมือนกัน ที่เหลือก็น่าจะเป็นซิปเนาะซิปน่าจะเป็นตัวหลักในการที่แบบเราจะเล่นแล้วนะ เราต้องไปฟาร์มเลเวลให้ซิปก่อนแต่ก่อนจะไปขอดูหน่อย รู้สึกว่ามีมันสำปะหลังอยู่มันหรือว่าอะไรนี่ไม่รู้ แล้วก็มีตัว XP ด้วยนะเดี๋ยวพี่ค่อยไปหาเอาทีหลังไม่เป็นไรตัว XP เดี๋ยวพี่ค่อยไปหาเอาทีหลัง พี่จะกด fish เลยนะให้เลเวล50ตอนนี้พี่อยู่หน้า Trial 2 แล้วนะแล้วก็เราก็จะมา เอาตัวละครนี้ไม่จำเป็นออกไปอย่างเช่นตัวนี้ แล้วก็ดักวิงเนาะดักวิงก็ไม่จำเป็น สุคุนะก็ไม่จำเป็น ตัวที่จำเป็นก็จะเป็นพ่อหนุ่มหนวดขาวนะหนวดขาวไว้ตัวหนึ่งก่อน ก็ไม่รู้ใช้ได้ใช้เปล่านะแต่เอาไปดูก่อนเพราะว่าตัวนี้มัน ซิปมันตีเป็นไฮบริดไง ก็เอาแค่นี้แล้วก็โซโลนะโซโล ที่จริงเอาเอเลนไปก็ได้นะก็ได้หมด แล้วก็ไคนุไปดูหน่อยดูเชิงมันหน่อย ว่ามันจะเป็นสักขนาดไหนกันเชียวลองโซโล่ดูว่าจะไหวไหมก็ EVO ไปแล้วนะแต่ละตัว EVO level 50 ขึ้นหมดเลย เดี๋ยวเรามาโซโล่กันครับไปเลยเอาเรามาลงกัน สดๆร้อนๆให้น้องๆดูเลยว่าการลงมันเป็นยังไง คือมันก็ไม่ได้ คือมันจะตึงก็ต่อเมื่อที่อาคาอินุมาฝั่งนู้นอ่ะนั่นอ่ะตึงจริงฮะ เราอยู่ในแมปแล้วนะก็ฟาร์มเงินกันไปก่อน แรกๆก็เน้นฟาร์มเงินกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปอะไรมาก วางเงินวางเงิน วางตัวฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะรอจนกว่ามันจะเดินมาถึงข้างหน้าเราค่อยวางตัว แล้วก็วางอีก อัพไปหนึ่งขั้นนะแล้วก็รออีก มันยังเดินมาไม่ถึงนะอีกไกลครับ ก็ฟาร์มเงินกันไปก่อน ฟาร์มเงิน เลือกการ์ดสีเขียวเท่านั้นนะอย่าไปเลือกการ์ดสีอื่นเดี๋ยวมันจะลำบากกับตัวเรา Wave นี้ก็จะอัพเงินได้อยู่นะแล้วก็อัพเงินไปเลยเราจะอัพเงินก่อน โอเคแล้วก็ wave นี้ขึ้นไปเราจะวางตัวละ เราจะวางตัวไว้ตรงนี้ wave 5นะเราจะวางตัวไว้ตรงนี้กันละ แล้วก็วางซิปไปช่วยด้วยตัวหนึ่ง โอเค ให้ซิปช่วยนะให้ซิปช่วย แล้วก็มาอัพตัวเงินต่อ อัพเรื่อยๆนะ ตอนนี้ซิปก็ยังสบายชิวอยู่โอเคให้ซิปกับ มันเคลียร์กันไปก่อน อัพไปเรื่อยๆเลยนะอัพไปเรื่อยๆเลย ก็เดี๋ยววางอีกสัก เดี๋ยวพี่วางช่วยก่อน เดี๋ยววางช่วยเดี๋ยววางช่วย เราจะวางซิปช่วยเยอะหน่อยนะ อัพเงินไปอัพเงินไป ไปเรื่อยๆเลยนะอัพเงินไปเรื่อยๆเลย อัพไปอีก ตอนนี้ยังกันไหวอยู่นะ ยังกันไหวอยู่ แต่ก็แอบมีตึงแล้วนะตอนนี้ก็แอบมีตึงนะเดี๋ยวอัพตัวละขั้นก่อน แล้วก็ไปอัพเงินให้ตันเลย อัพตัวละขั้นก่อนนะซ้ายขวาตัวละขั้น ต้องรอดูว่ามันจะไหวไหม เราลองลงดูก่อนถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่มีวันรู้มันจะไหวหรือไม่ไหวนะตอนนี้ก็เริ่มเชียวแล้วนะ อัพเงินเสร็จแล้วก็มาอัพตัวต่อเลย น่าจะไหวอยู่นะตามที่พี่คาดคิดน่าจะไหวอยู่แล้ววางโซโลไว้ตรงนี้ตัดโล่เลยนะ วางโซโลไว้พี่หลงไว้ตรงนี้เลยตัดโล่ไว้ก่อนเลย เดี๋ยว อัปเกรดก่อน อัปเกรดซิปก่อน เดี๋ยวให้ซิปทำ damage กันไปก่อนนะ อัพซิปอัพซิป ตัวนี้ก็จะทำ damage ไปคือ ตีไปเรื่อยๆเลยนะ ก็ให้โซโรตัดโล่ไปนะก็ไม่เป็นไร ที่ว่านะต้องวางพ่อหนุ่มหนวดขาวไว้ข้างหน้าจริงๆว่ะ อัพไปอัพไป มันโดนตัดโล่แล้วนะตอนนี้มันเดินมาไม่ได้แล้วนะ แรงจัดเลยฮะแรงจัด อัพไปเลยอัพไปเลย มันแรงอยู่แล้วนะตัวมันแรงมากอยู่แล้ว แต่ปัญหาเดียวก็คือตัวที่อยู่ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวเราต้องวางหนวดขาวไว้ข้างหน้านี้นะให้ตัดให้ได้เลย หรือไม่ก็วางไว้ตรงแถวๆหลังนี้ก็ได้ เดี๋ยววางหนวดขาวก่อนวางหนวดขาวก่อน หนวดขาวจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอัพหนวดขาวให้ตันเลยนะโอเค หนวดขาวจะได้ช่วย ส่วนตัวแช่ก็วางไว้ แถวนี้เลย แล้วก็วางไว้ตรงนี้ หนวดขาวก็จะช่วยตีหน่อย ก็อัพตัวหลังเลยนะอัพตัวหลังหน่อย โซโล่สดๆให้ดูเลยว่าวิธีเล่นเล่นยังไง ขอตัดโล่หน่อยขอตัดโล่หน่อย หนวดขาวจัดการได้แล้วนะก็ที่เหลือก็รอแค่ ถ้าผ่านมาได้ก็หนวดขาวก็จัดการไปเลย หนวดขาวจัดการอาไคนุก่อน ตันดีเหลือเกิน ให้หนวดขาวจัดการไปนะตัวนี้เดี๋ยวไปให้หนวดขาวจัดการไป ไม่เป็นไรนะไอ้พวกตัวสตันเราไม่เป็นไรเดี๋ยวหนวดขาวจัดการเอง อ้าวเรียบร้อยฮะตัวตีแช่ตีถึงแล้วนะ เองจะลงมาจากบัลลังก์ตรงนั้นได้อาไคนุ อาไคนุกำลังโดนเนาะโดนหนวดขาวกับโดนในตัว เอ็กเดรสเราตีอยู่ อัพไปขั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลัง ดูซิว่าจะกันไหวไหม พี่ว่านะให้มันตีตัวแข็งแกร่งเลย ตัวนี้ตีแข็งแกร่งเลยตัวนี้ก็ตีแข็งแกร่งเลย ดูซิว่ามันจะไหวไหม คิสรุเดี๋ยวให้เอ้ยเดี๋ยว ไอ้หนุ่ม เองก็เกินไปนะ หนวดขาวจัดการมัน ไหวหรือเปล่าต้องมารอดูนะจะไหวจะรอดหรือจะล่วงก็ต้องรอดูกัน หนวดขาวจัดการหน่อยหนวดขาว ไม่ตายว่ะ เราน่าจะไหวนะไอ้ คิสรุตายแล้วอ่ะเราน่าจะไหวนะไหวครับไหวนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละ แค่นี้แหละ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ก็ให้หนวดขาวกับตัวนี้ตีไป เกือบตายแล้วนะอาไคนุสตัวนี้เกือบตายแล้วก็ เดี๋ยวให้ ซิปจัดการไปนะตัวหน้านี่เดี๋ยวให้ซิปจัดการ ซิปตีแรงอยู่แล้วนะซิปตีแรงมาก ซิปทีตีที 80,000 อ่ะแรงขนาดไหนอ่ะโซโล่ให้ดูเลย เราลงไหวนะเราลงไหวนะถ้าเราไม่ลองเราจะไม่มีวันรู้นะน้องน้อง ใครที่จะเล่นก็ลองเลยไม่เสียหายครับ เราลองไม่เสียหายใครอยู่แล้วนะแล้วก็ไหวเชียวนะ ที่เหลือก็ขายละแล้วก็มาวาง ไว้ข้างหน้านี้แล้วก็ให้มันตีไปเลย แค่นี้ฮะ ให้มันตีไปเลยแล้วก็ เหลือฝั่งนู้นนะเหลือฝั่งนู้นเดี๋ยว ขอขายตัวนี้ขายหนวดขาวด้วย แล้วก็ไปวางฝั่งนี้ตีเลย แค่นี้นะเราก็ไหวนะโซโล่คนเดียวไหวเลยนะ โอเคครับเราโซโล่ไหว ก็ EP 4 เราก็ได้จบกันเพียงเท่านี้นะไว้เดี๋ยวเรามาต่อ EP 5 กัน สำหรับคนที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยขอบคุณครับ